สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกนะคะ ของมื้อวันที่อ่าวันที่เก้านะคะ เดือนธันวาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากเซียนร้อยเอ็ดนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของเซียนร้อยเอ็ดนะคะแรกนี้ค่ะ พี่น้องสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆจ้าบ่เป็นหยังดอกค่ะ สวัสดีนะคะ ตามคือเก่าค่ะ
สวัสดีครับผมครับ
จ้า
เอฟ ซี ทุกคนทุกคนก็ได้เขาเบิ่งแล้วรวยก็ กดไลค์กดแชร์ให้เราไปเด้อเบิ่งแล้วรวยก็ได้ เอฟ ซี
ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ
ครับ
มา
เอาวิ่งวันนี้ก็เอาเป็นเลขติดเนาะ
ได้ค่ะ
อ่า หลักหนึ่งเอาเอาหนึ่งสองสามนี่เอา มีสอง
อ่า เลขติดหนึ่งสองสามค่ะ
หนึ่ง ครับหนึ่งสองสามก็เอาเลขเอาจับคู่ให้เด้อ
จ้า
แปดหนึ่งแปด แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม
แปดหนึ่งแปดสองแปดสามค่ะ
ครับ กะหาหนึ่งหาสองหาสามหก
ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามค่ะ
แค่นี้แหละครับบนรางเด้อ
บนล่าง
ครับ
บ่ทันได้ฝันหยังเตี้ย
ฝันกะมันกะจำบ่ได้แหมเจ็ดจังใดจังวะ
วังหนึ่งหันเป็นยังไงงวดหนึ่งหันเบิ่งด้วยตัวหายไปที่โค้งสุดท้ายนั่น
ผมสุดท้ายกะก็ฝันก็ฝันดีอยู่
อืม
บ่โทรมาหาเนาะ
โทรอยู่เด้อโค้งสุดท้ายโทรอยู่อันเจ้าเลยบ่รับ
โทรอยู่ อืม มันค่าเฮ็ดงานนี่แหละที่มันบ่ได้ค่าบ่ได้บ่ได้บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์พร้อม
เออค่ะค่ะ
ครับผมครับ
ว่าโทรหาเรากันนะเราก็ฝันอันแม่นช่วงมันประกาศผลเนี่ยนะช่วงเลขออกนะก็เลยโทรหาฉันเด้
แม่น ช่วงสุดท้ายโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ครับจังได๋ก็ยังโทรมาอีกทีนึงกันหาฝันแม่นหาฝันเข้าเป้าเขา หามีโศกมีหมาน
ได้ได้ค่ะ
หาที่กันไปครับ
อันวันที่อัน เท่าไรกันล่ะ วันที่สิบหกสิบอ่าสิบห้าเนาะสิบหกเนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับวันที่สิบห้าก็ได้
สิบห้าก็ได้เนาะค่ะ
งาน
อ่าเออได้ได้ได้ค่ะเดี๋ยวเบิ่งด้วยสิโทรไปนะคะ
ครับผมครับ
จ้ะโทรไปถาม
ครับผม
เป็นยังไงทางบุญหนาวบ่
โอ้ยมันเศร้าหนาวแน่ล่ะล่ะเพราะว่ามีอยู่ฮ้อนตื่นมาก็ฮ้อนล่ะ
เออ เออแม่นอยู่ดอกทางพี่ก็คือกันค่ะเออเช้าหนาวแน่อยู่จังน้อยอยู่ดอกอืม
อืม อืม
เอา
แต่นี่วันกว่ามันมีลมแล้วกันลม ข้าวเดียวกันสวยมากฮ้อนคือเขา
เออค่ะค่ะ ได้ได้เอาขอบคุณหลายๆเด้อมีแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม
ครับ
ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามเนาะค่ะส่วนนี้บนล่างเนาะ
ผมครับ
ได้ค่ะเอาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ผมครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโชคดีค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากเซียนร้อยเอ็ดนะคะพี่น้องคะเอาอ่าแนวทางของเซียนร้อยเอ็ดนะคะรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อเลขติดนะคะเลขติดมีหนึ่ง สอง สามค่ะพี่น้องคะเลขติดหนึ่ง สอง สามนะคะพี่น้องคะบัดนี้นะคะพี่น้องจับคู่สองตัวบนบวกล่างค่ะแปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สามเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาพี่น้องจังใดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางจากเซียนร้อยเอ็ดนะคะพี่น้องคะ อ่ารัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางในช่วงแรกนี้นะคะแนวทางจากเซียนร้อยเอ็ดนะคะพี่น้องจังใดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะพี่น้องคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากเซียนร้อยเอ็ดนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ทางจังหวัดใดภาคใด เป็นยังไงภาพชัดบ่เสียงชัดบ่ค่ะพี่น้องคะ ภาพชัดบ่เสียงชัดบ่เนาะค่ะเนาะจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งรู้เลยพร้อมเด้อพี่น้องเด้อพ่อพี่น้องอยากให้เบิ่งรู้ติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดก็คอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องคะแอดก็ติดตามให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ใกล้เข้ามาแล้วดิพี่น้องใกล้ประกาศผลเข้ามาแล้วนะคะพี่น้องคะใกล้ประกาศผลเข้ามาแล้วนะคะสำหรับแนวทาง รัฐบาลไทยเนาะค่ะโอ้ยสิบห้า สิบหกมื้อจะเป็นเร็วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็มาอีกแล้วนะคะพี่น้องคะพากันฝันว่าจังไดไปพี่น้องเบิ่งแล้วรวยกับฝัน อ่าจำเบิ่งแล้วรวยบอกสู่ฟังเนาะพี่น้อง ฝันสองสองเทื่อ คือฝันที่อ่ามีแนวทางเนี่ยสองเทื่อเนาะ แต่ว่าการนอนทุกมื้อกับฝันอยู่แต่จำบ่ได้ <laughs> จำได้สองมื้อนี้ครับพี่น้องคะก็บ่รู้ว่าสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องให้พี่น้องอ่า อ่าพิจารณาเบิ่งเนาะของเบิ่งรวยเดี๋ยวใกล้ๆมื้อเบิ่งรวยสิมาสรุปสู่ฟังอีกเทื่อนึงเนาะค่ะว่าแนวทางทั้งหมดของเบิ่งรวยมีตัวใดแน่เพราะว่า ว่างแอดว่างแนวทางไปตั้งแต่มื้อวันที่สิบแปดสุดนึงเนาะแล้วก็ สอง สามมื้อขึ้นหลังเนี่ยก็ อ่ามื้อวานมื้อก่อนนี่บ่พี่น้องมื้อวานมื้อก่อนแอดก็ลงไปอีกคลิปนึงเนาะที่ฝันล่าสุดนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวใกล้มื้อเนาะแอดก็สิมาสรุปสู่ฟังอีกเทื่อนึงนะคะสำหรับแนวทางของเบิ่งรวยนะคะพี่น้องคะ บัดนี้ <laughs> หาเทียเซียนหาเซียเซียนหรือว่าอาจารย์ท่านใดกำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะคะถ้า อ่าท่านมีความประสงค์เนาะอยากมีอ่าอยากมาแบ่งปันแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกะโทรเข้ามาหาเบิ่งแล้วรวยได้นะคะพี่น้องคะโทรเข้ามาหาเบิ่งแล้วรวยได้เด้อค่ะเด้อ อ่า ยินดีต้อนรับทุกๆอาจารย์ทุกๆเซียนนะคะพี่น้องคะยินดีต้อนรับทุกๆทุกๆท่านเลยนะคะโทรเข้ามาหาเบิ่งรวยได้นะคะอ่าถ้าท่านบ่สะดวก ที่สิโทรนะ กะ add ไอ ดี ไลน์เข้ามาได้นะคะ add ไอ ดี ไอ ดี ไลน์กะเขียนไว้ให้พี่น้องก่อนที่สิเข้ามารับชมคลิปนี้เนาะแอดกะสิมีทั้งเบอร์โทรศัพท์เนาะพี่น้องคะแล้วก็มี ไอ ดี ไลน์นะคะพี่น้องสะดวก อ่าช่องทางใดก็ติดต่อเข้ามาหาเบิ่งรวยในเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แอดก็อยากได้แนวทางมาฝากพ่อพี่น้องเฮาอยู่ดิพี่น้อง อืมอยากได้แนวทางนะคะพี่น้องคะอันโทรหาเบิ่งรวยแน่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆแนวทางเลยล่ะค่ะพี่น้องคะเอามื้อนี้พี่น้องอากาศเย็นกว่าหมู่บ้านนี่จักหน่อยอยู่ที่เนาะพี่น้องเนาะบ้านพี่น้องเป็นคือกันบ่ เดี๋ยวเบิ่งแล้วรวยเบิ่งก่อนอากาศอุณหภูมิเท่าใดมื้อนี้นะคะตอนนี้นะคะเวลา สิบเก้านาฬิกานะคะพี่น้องคะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะพี่น้องคะอุณหภูมิในขณะนี้นะคะยี่สิบองศาพี่น้องเออ มื้อนี้เย็นขึ้นมาอยู่จักหน่อยอยู่ทุกเทื่อนี่สิอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดนะคะ เวลาเดียวกันเนี่ยสิอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดองศาเนาะมื้อนี้ขึ้นยี่สิบองศาวันนี้พี่น้อง เป็นยังไงบ้างพี่น้องมื้อนี้เป็นยังไงคะ แต่ว่ายามตอนกับยามเว้นเนี่ยแดดแห้ง แดดแห้งนะคะพี่น้องคะ พอยามมื้อแลงมากกับอากาศเย็นนะคะพี่น้องเออ อาบน้ำตะเบียงตะเวนในเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้อากาศเย็นอยู่เด้จักหน่อยพี่น้องคะ อันยามอากาศเย็นนี่ก็บ่มียุงนี่พี่น้องปกติเมื่อวานนี่ยุงหลายหลายเนาะพี่น้องเนาะยุงหลายๆยุงตัวใหญ่นี่นะเตียดถ่ายคลิปไปพอก็ตบยุงไปนำมานะพี่น้องคะยุงหลายมื้อนี้บ่มียุงจะนี่พี่น้องคะเอาก็มาบอกสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะให้เต็มเวลาแปดนาทีนั่นแหละค่ะพี่น้องคะเออถ้าบ่เต็มเวลาค่ะ แห้งงานปากกาก็สิหมดแล้วพี่น้องเออมันก็ต้องบอกให้เต็มเวลาแปดนาทีนั่นแหละพี่น้องคะ เอาพี่น้องครบเวลาแล้วเด้อวันนี้เด้อพี่น้องเด้อครบเวลาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะแนวทางจากเซียนร้อยเอ็ดนะคะพี่น้องคะถ้าพี่น้องมักชอบแนวทางของเซียนร้อยเอ็ดชุดนี้พี่น้อง นำไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อหาเทียมมีโชคไปน้ำกันนะคะพี่น้องคะ เออหาเทียมมีโชคไปน้ำกันเนาะค่ะใบหนึ่งกับมีโชคได้ที่พี่น้องเห็นบ่ออกเขาเจ้าออกข่าวนั่น ใบหนึ่งกับมีโชคได้นะคะพี่น้องคะเอออยากให้เป็นพ่อแม่พี่น้องเฮาเด้เนาะที่เออมีโชคอยากให้ เป็นเบิ่งแล้วรวยนำหันนะพี่น้องที่มีโชคเนาะผู้ใดก็อยากมีเด้พี่น้อง ฮะละพี่น้องคะเอาจังไดก็ดูแลรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ อ่าดูแลรักษาสุขภาพนะคะแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ทาง ชายแดน ก็ดูแลรักษาสุขภาพเด้อได้ยินข่าวนั่นล่ะ เขาเจ้ายิงกันอีกแล้วว่าซั่น อืม แต่ว่ามื้อเช้านี้โทรไปหาปู่เสือปู่เสือแล้วก็ว่าทั้งบ้านเรานี่เขาเจ้าอพยพคนออกไปหมดแล้วเด้พี่น้องคะเหลือแต่อ่าพระที่อยู่ในวัดเนาะกับ กับคนนั้นมาดูแลน่ะเป็นพวกกำนันอิหยังเออพวกผู้ใหญ่บ้านน่ะมื้อเช้านี้ก็ฟังบ่ถนัดปานใดเนาะค่ะ แต่ว่าเด็กน้อยกับกับชาวบ้านนี่เพิ่นให้ออกไปหมดแล้ว เด็กน้อยก็บ่ได้เรียนหนังสือแล้วช่วงนี้บ่ได้เรียนหนังสือนะคะเพิ่นก็ให้ออกไปเพราะว่ามีสงครามเนาะพี่น้องเนาะอืมนั่นล่ะพี่น้องคะผู้ใดอยู่ทางพุ่นก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเด้อดูแลเจ้าของนะคะ พี่น้องคะเอาใจซอยไปพี่น้องเฮาทางชายแดนเนาะค่ะเนาะพี่น้องให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ พี่น้องคะเอามื้อนี้ก็มีประมาณนี้เนาะค่ะสำหรับแนวทางอ่าของเซียนร้อยเอ็ดนะคะพี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ พี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัส